ดีครับอยู่กับ Nissan X-TRAIL นะครับ เป็นโฉมแรกนะครับ มาเปลี่ยนจอ Android 10 นิ้วนะครับ เป็นรุ่น KANSAS นะครับ รองรับ Apple CarPlay ไร้สายเสียบสายนะครับ เสียบเข้าช่องเดิม นะครับGoogle Map อะไรก็ได้นะครับ เพิ่มพิมพ์ไปเนี่ยครับ พิมพ์ง่าย มีรองรับภาษาไทยหมดละ นะครับ เราจะออกก็ออกไปนะครับ ออกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ มีกล้องบันทึกหน้า built-in นะฮะ ตัวนี้เป็น Android นะครับผม เราก็ใช้แอปตัวนี้กดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอบันทึกทุกอย่างแล้วก็บันทึกกด เนี่ยกดการตั้งค่าการโหลดไฟล์อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูส่วนต่อมานะครับ ส่วนต่อมาก็คือ control พวงมาลัยใช้งานได้ปกติไหม เดี๋ยวเปิด FM ดีกว่า FM
43 ย้ำค่ะ 02 การจัดระเบียบและนำสายไฟลง
เห็นไหม โอเค เปลี่ยนโหมดได้ปกตินะครับ โอเค เรามาดูกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังนะครับ เห็นไหมครับ ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ กดที่พวงมาลัยก็ได้ในการเปลี่ยนโหมด นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ไอคอนตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็คืนเกียร์ไป นะครับ เราก็กดนี่ก็ได้ อยากกดดูกล้องมองหลัง กดดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ อยากกดดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ ได้หมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ เปิด YouTube ภายใน 2 วินาที เปิด Google Map ภายใน 2 วินาที 1 2 เห็นไหมครับ ตืด อันนี้เขายังไม่ได้ลงทะเบียน Play Store นะครับ ปื๊ดมาทันทีเห็นไหมครับ มาดู YouTube นี่ครับ 1 2 นะครับ เห็นไหมฮะ มาทันที แบ่ง 2 หน้าจอกดอย่างนี้นะครับ เพไป ต้องการให้มี 2 หน้าจอ ก็กดแบบนี้ ยกเลิกก็เลื่อนเข้ามานะฮะ มันจะมีขีดนี้เลื่อนเข้ามานะครับ ตัวนี้มีไมโครโฟนแยกอยู่ตรงนี้นะครับผม ไว้สำหรับคุยโทรศัพท์มันก็จะชัดมากขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ ทุกอย่างใช้งานปกติ โอเค ปกติทุกอย่าง ดับเครื่องนะครับ ปิดกุญแจ กุญแจรีกุญแจ ดับเครื่องนะครับ คันนี้นะครับ ติดตั้งชุดพับกระจกข้างอัตโนมัตินะครับผม เวลาเราล็อกรถปุ๊บ กระจกจะพับ คลายล็อก กระจกกลาง ล็อก กระจกพับ คลายล็อก กระจกกลางครับผม